ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่ 3 ของเดือนกันยายนซึ่งตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการงานก็จะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลประจำวันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก <coughs> จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้รู้สึกว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหม่และก็งานเก่าท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอหยิบจับอะไรในวันนี้จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าธรรมดาวันนี้จะพูดจะจาอะไรก็ไม่มีการขัดกันทำอะไรก็มีความ ร่วมมือในเรื่องของการทำงานก็ช่วยเหลือกันดีในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภประจำตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ทำงานอะไรต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานส่วนรวม อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันจะมีการขัดแย้งหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบกันก็เป็นไปได้ในเรื่องของการงาน <coughs> ในวันนี้ต้องระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆหยิบจับทำอะไรวันนี้จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน เรียกว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดทั้งวัน ในวันนี้คนรักคนใกล้ก็ดีแต่ให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่ประจำตัวของท่านมีโชคมีลาภได้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าวันนี้อยากจะมีโชคมีลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีเหมาะกับการลงทุนการค้าขายจะดีมากๆในช่วงของวันนี้ท่านจะริเริ่มอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยสำหรับคนเกิดวันอังคาร <coughs> ในวันนี้ <coughs> การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองรับรองว่าวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่ามีจับจ่ายไม่ขาดมือเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักก็ถือว่าดีวันนี้ จะไม่มีการจู้จี้ไม่มีการหงุดหงิดทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวหรือว่าสีฟ้าจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็วันนี้ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการ เกิดอุบัติเหตุบ้างเล็กๆน้อยๆท่านระมัดระวังไว้การทำงานในวันนี้การเงินก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอ หรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆวันนี้จะดีจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ถือว่าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานส่วนรวมความคิดเห็นย่อมจะไม่ตรงกันอาจจะมีการโต้แย้งมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ทำหรืองานที่ทำนั้นอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นก็เป็นไปได้บางทีก็มีการอิจฉาริษยาไม่อยากให้ได้ดิบได้ดีอันวันนี้ต้องระวังในเรื่องของการทำงานส่วนรวม ในเรื่องของการเงินก็ดีวันนี้แต่อย่าให้ใครขอหยิบขอยืมจะเป็นการดีถ้าหากว่า เราให้ใครเขาหยิบเขายืมไปอาจจะไม่ได้คืนนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ติดเนื้อติดตัวนั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอยู่เรื่อยๆในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเซ็นสัญญาเอกสาร อันนี้ท่านระมัดระวังตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นลงไปมิฉะนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองวันนี้ก็ถือว่าดีมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับรายจ่าย จะเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของคนรักวันนี้ก็รู้สึกว่าดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดี สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการเงินวันนี้ดีการงานของท่านนั้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านการเงินก็ดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออก อยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองคนรักคนใคร่ระวังวันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันในช่วงของตอนเย็นๆความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านวันนี้ จนครบ7 วันก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา นึกถึงเงินถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี